สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้เราก็แต่งตัวแบบจัดเต็มเลยนะคะ เป็น Lisa Rockstar เพื่อมาดู เอ็ม วี น้อง Lisa วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเวลา เจ็ดโมงค่ะ ตอนนี้ก็อีก ห้า นาทีนะคะมิวสิกวิดีโอก็จะฉายพร้อมกันทั่วโลกเลย เรานะคะเป็นติ่งน้องลิซ่ามาตั้งแต่ตอนที่อยู่แบ็คพิงแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบดีใจมากๆเลยนะที่ได้เห็นผลงานเดี่ยวน้องอีกครั้ง แล้วก็เป็นผลงานเดี่ยวชิ้นแรก นอกสังกัด วาย จี นะคะ เป็นสังกัดของน้องเองค่ะ ชื่อว่า Error นี่ หรือว่าง่ายๆว่าแอบดีนะคะ ก็ประมาณนั้น ร่วมกับ อาร์ ซี เอ ค่ะ ซึ่งผลงานชิ้นนี้ของลิซ่านะคะ มั่นใจว่า Go Inter แน่นอน ไปไกลระดับโลกค่ะ เอาความเป็นไทยไปไกลระดับโลก เมื่อวานใครได้ดู teaser กันแล้วบ้าง มันจึ้งมากนะคะทุกคน แบบดูแล้วแบบขนลุกตลอดเวลา ขนลุกตลอดเวลา แบบ ไทยมาก ลูกสาวคือแบบสุดยอด เอาไปเลย สุดยอดค่ะลูกสาว พอมีดีใจมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวนะคะ ชุดนี้ก็ เย็บเมื่อวานนะคะ เป็นแบบชุด Star นี่ Star Lisa อันนี้โมนาลิซานะคะ แต่ว่าอันนั้นน้องลิซ่าจริง ตอนนี้เราก็ เข้าเครื่องโอ้ เข้าเครื่องรอกันแล้วนะคะ iPad หนึ่ง ทีวีอีกหนึ่งนะคะ เพื่อรอดูลูกสาวสุดที่รักของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน พร้อมไหมคะ อุ้ยตื่นเต้นนะทุกคนโอ้ยอีกแบบ ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว โอ้ตอนนี้คนดูในไลฟ์สดเจ็ดหมื่นค่ะเจ็ดหมื่นแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะถึงล้านภายในแบบเสี้ยววินาที คือแค่จบ เอ็ม วี ปุ๊บล้านวิวเลย YouTube เธอตั้งรับลูกสาวฉันดีๆ ฉันพร้อม ฉันพร้อมมาก อ่ะ ตอนนี้เราจะเลิกแชทเลิกอะไรละ เราจะโฟกัสแล้ว เพราะว่า น่าจะเหลืออีกแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีทุกคน มันจะขึ้นถอยหลังให้ไหมเนี่ย ตื่นเต้นนะ เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้แชทสดคนเจ็ดหมื่นนะคะ เจ็ดหมื่น โอ้โห แต่ละคนนี่กรีดการ์ดกระตู้มาก ฉันก็หนึ่งในนั้น นี่ไหลไหลรัวๆอุ้ย อยากดูแล้วว่า ทุกคนอย่าลืมไปปั่นวิวให้ครบทุกแพลตฟอร์มนะคะ ทุกแพลตฟอร์มที่มีบนโลกใบนี้ ซึ่งเอ่ยชื่อไม่ได้ <laughs> ทุกแพลตฟอร์มค่ะ มันแบบว่าสีแดง สีเขียว สีดำ สีอะไรน้ำเงิน เออ ไปดูกันนะ เพื่อลูกสาวอันเป็นที่รักของเรา แล้วก็เธอขยันมากนะคะ เห็นเธอเที่ยวๆอย่างนี้คือเธอทำงานไม่หยุดนะทุกคน ระหว่างรอ อุ้ยเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วว่า จะมาหรือยังเนี่ย ลุ้นน่ะ ตื่นเต้นมากนะ ตื่นเต้นมาก อุ้ยตอนนี้ในไลฟ์แปด แปดจุดสี่หมื่นค่ะ แปดจุดสี่หมื่น มันจึ้งมาก แล้วคนที่รอดูทางอื่นอีก อันนี้ก็คือบอกแฟนเลยว่าดูค่ะ ความภูมิใจของชาตินะคะ อุ้ยในไลฟ์ตอนนี้ เก้าจุดห้าหมื่น ทุกคนจะถึงแสนแล้วว่ะ เฮ้ย เจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงแล้ว นี่นี่นี่ในในมือถือข้าพเจ้า เจ็ดโมงแล้วจริง มายังเนี่ย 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 เฮ้ย นี่ทุกคนต้องไปดูในนี้ ในนี้นะ โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วโอ้ยโอ้ย ดูยังไงอะดูยังไงอะเนี่ย ในมือถือเนี่ย ในแล้วในทีวีดูยังไงเนี่ย แต่แล้วแต่แล้ว เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราเขาดาวไปพร้อมกัน นี่เขาดาวไปพร้อมกัน อีกหนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาทีค่ะ ตอนนี้อยู่ในคลิปนี้ หกจุดสี่หมื่น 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 เบาเสียงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราฟังเสียงจากในทีวีเอานะคะ โอ้โหนี่ นี่ ดูสองอันเลยมามิ มามิสู้ใจขาดวันนี้ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จมามิก็จะใช้มือถือดูต่อ อันนี้เขาเรียกว่าการปั่นวิวที่แท้จริง ตอนแรกลิสามามีก็แบบ มีกี่อันเอาให้หมด เครื่องพงเครื่องพ่อเครื่องแฟน อย่างที่บอกค่ะ ทำลายสถิติตัวเองนะคะ <laughs> ทุกคนเหลืออีกห้าสิบวิค่ะ สี่สิบแปด เดี๋ยวถ้านับ ห้า สี่ สาม แล้วเรานับไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ทุกคนเข้าหน้านี้นะ เข้าหน้าหน้ามิวสิกนะคะ พร้อมๆกัน จิ๊ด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  โอ้ยที่เรารอคอยมานานแสนนานนะในสุดลิซ่าจัดให้เราแล้วอะอย่าลืมไปซื้อซิงเกิลด้วยนะคะ ในช่องทาง Apple Store แล้วก็ของ Android ไม่แน่ใจว่าอะไร ก็ไปไปอุดหนุนน้องกันได้นะคะ อุตส่าห์ทำแบบ เอ็ม วี จึ้งๆ ลงทุนลงทุนให้เราแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังดู เอ็ม วี เสร็จนะ ตอนนี้ขอเวลา สิบ เก้า ไม่ว่างแล้วค่ะ แปด ขอตั้งใจดูนะคะทุกคน อะไร อ่า มันดีมากเลยอ่ะน้ำตาไหลเลยอ่ะ จริง ลูกสาวสุดยอดเลยอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะ อย่าหาว่าดราม่าหรือว่าอะไรเลยนะทุกคน แบบ คนเฝ้ารออะ แล้วแบบมันออกมาถึงอะมันออกมาดีอะ นี่แบบ เหมือนลูกสาวที่คลอดเองกับน้อง ลูกสาวทำดีมากอะดีมากเพลงดีมากคือ ฟังแค่ครั้งแรกก็แบบ ติดหูแล้วแล้วก็แบบท่าเต้นคือจึ้งมากนะเตรียม cover เลยนะชุดนี้เลยนะชุดนี้คือเตรียม cover เลยนะ แล้วก็แบบดีอะแล้วแบบ ให้เกียรตินักแสดงมากเห็นหน้านักแสดงชัดมากคือใครอยู่ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยคือคุณควรภูมิใจมากเลยอะ มันแบบ สุดยอดอะ จึ้งอลังการสวยงามทุกอย่างคือ perfect แล้วแบบรายละเอียดเยอะคือต้องดูแบบต้องดูอีกหลายๆรอบวันนี้ฉันต้องแบบดูอีกหลายๆรอบเลยเพราะว่าแบบรายละเอียดเยอะมากแล้วท่าเต้นคือแบบเลิศเวอร์วังแบบทำดีทำถึง อยากเห็นโชว์อยากเห็น dance performance ต่อไป อยากเห็น ลิซ่าอยู่ใน วงการดนตรีเพราะว่ารู้สึกถึงความสุขสนุกที่น้องได้ทำสิ่งสิ่งนี้แล้วเราก็มีความสุขที่ได้ดูมากๆ สุดยอดค่ะ รักน้อง